ใบ้คำขำขันสัตว์ดุร้ายในป่าใหญ่ใครเห็นก็ต้องกลัว
สิงโต
เสือ
เสือถูกแล้ว
เสือโคร่ง
เสือโคร่ง
อ่าพี่โน่ได้ครับ
กูตอบเสียงดังมากอยู่ข้างหูได้ยิน
เออ
เขามาก่อนเขามาก่อนเจอเมื่อไหร่ก็ต้องโยนไม้ขีดไฟให้
ได้ยินได้ยินคนไกล
บุหรี่
พญานาค
อะไรวะ
ถ้าเจออันเนี้ยต้องโยนไม้ขีดไฟให้เพื่อแบบพิสูจน์ว่าเนี่ยแกเป็นคนนะ
ดอกไม้ไฟ
ผี
เสือสมิง
อ่าใช่ครับท็อปได้ครับ
อ๋ออันนี้อันนี้ต้องเป็นเสือเหรอ
ใช่พี่เสือสมิงผมซีซัวพูดไปก่อน
มันตกใส่ถ่านกลิ่นหอมอบอวน
เสือย่างเสือ
เกือบ
เสือ
เสือ
ร้องไห้
เสือร้องไห้
ร้องไห้โอ้ยดังขนาดนี้ต้องได้มั้ง
ใครได้
ให้โอเหอะให้โอเหอะ
เราเราเน้นเสียงดังไปก่อน
โอ้โอ้โอ้
เออ
วันนี้จีบอีกคนคืนพรุ่งนี้ไปกับอีกคน
เสือผู้หญิง
มาริโอครับ
หมายถึงมาริโอ
อยู่ไกลอยู่ไกลได้เสียงดังนะ
อันอันนี้หมายถึง สองทุ่มกลับบ้านล้างจานซักผ้า
เสือหัวค่ำ
เสือ
เสือหัวค่ำ
เสือสิ้นลาย
ท็อปได้ครับผม
เฮ้ยได้ไงวะ
บอกว่าหนังสือไม่ได้อ่านแต่พอเข้าห้องสอบออกมาได้คะแนนเต็ม
เสือหนังสือ ไม่มีมีหรอก
เสือซุ่ม
เออ
เกือบแล้วเสือซุ่มเลยเกือบแล้ว
เสือหมอบ
เสือซ่อนเล็บ
อ่าใช่ครับเสือซ่อนเล็บพี่เวียได้ครับผม
เฮ้ย
เนี่ยเก่งวะ
ไม่เสียเกียรติที่เรียนวิศวะพวกเรา
โอเคครับผม
โอเคข้อต่อไปครับ
เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ว วิชาไหนวะพี่
เออ
คนประเภทนี้ต่อยก่อนเคลียร์ทีหลัง
เสือเปิด
<laughs> พูดจานิดเดียวแบบพูดไม่ทันไรมันใส่แล้วใจร้อน
เสือรีบเสือเร่ง
เสือ
เสือตื่นเต้น
เสือปืนไว
เฮ้ย
พี่โนได้ครับ
เสือรีบเสือเร่ง
ระยะ
อายุก็ย่างหกสิบแล้วเปลี่ยนสาวไม่ซ้ำหน้าเลย
เสือไม่สิ้น
เสือเท่า
กลิ่นน้ำนม
อ่า
เสือไม่ใช่กินน้ำนม
ไม่ใช่กินน้ำนมอะไรวะโอ้โห
โอ้โห
กีฬาทางไกล
เสือหมอบ
เสือหมอบ
ถูก
เนี่ยเร็วมาก
ยังอ่านไม่จบเลย
คือก็แหละแต่ว่ากูเสียงเบาไงอืม
ไม่
ชีวิตนี้ไม่ต้องทำอะไรพ่อทิ้งไว้
เสือนอนกิน
เสือน้อย
ได้
เสือน้อย
ได้
อันนี้ว่าเมื่อกี้ว่าอะไรนะ
สองคนนี้ก็เร็วเกิน
จะไปคลองถมต้องผ่านถนนเส้นนี้ครับ
เสือ
เสือป่า
อืม
เออว่ะใช่
กระดาษห่อไฟ
เสืออี
เสือธนพล
เสือธนพลเอ้ย
พี่โนได้ครับ
ข้อนี้ให้ทั้งวันก็ตอบไม่ได้ผม
ครับ
สงสารโอ้
ข้อสุดท้ายครับเราเสือในอดีตเปลี่ยนไปด้วยคุณธรรมทำหนังได้เงินเป็นร้อยล้านเสือเฉยๆ
เสือ เสือ
เสือ
เสือเสือ
เสือเฉยเฉยเฉย
ครับ
อ๋อนี่จะช่วยโปรโมท
อ๋อ
ข้อนี้เรียกข้อโปรโมท
ครับผมอ้าวแล้วไม่นับคะแนนนะ
อ่า อยากรู้คะแนนด้วยเหรอ
โอ้โหแย่งตอบขนาดนี้
เออ
โอ้โห
จะบ้าเหรอ
ใครได้เท่าไหร่บ้างเนี่ย
พี่ท็อปได้ห้าค่ะ
โอ้โห
พี่โน่ได้สามค่ะ
โอ้โห
พี่โอกับพี่เวียได้คนละสอง
ผู้ชนะคือพี่ท็อปครับผม
ครับ
ฝากภาพยนตร์เรื่องเสือด้วยนะครับในโรงภาพยนตร์ ยี่สิบสาม ตุลาคมทุกโรงภาพยนตร์
โอเค